รอกเบทรันเนอร์รอกลูกผสม สปินนิ่งและเบทคาสติ้ง รอกสปินนิ่งเบทรันเนอร์นั้นถือได้ว่าเป็นรอกที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักตกปลาในการปรับเบรกเซตเบรกการ free spool ให้ทำได้เหมือนรอกเบทคาสติ้งทรงกลม รอกชนิดนี้นั้นเหมือนกับไม่มีอะไรที่โลกเคยเห็นมาก่อน การออกแบบที่แหวกแนวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำให้ทุกอย่างง่ายและสะดวกขึ้น ซึ่งมันก็ผ่านมาถึง 39 ปีแล้ว ความเป็นมา จุดกำเนิดของมันนั้นเกิดขึ้นในปี 1985 หรือพ.ศ. 2528 โดยบริษัท Shimano ซึ่งได้เปิดตัวรอกตกปลา Shimano BaitRunner ที่ได้รับการออกแบบโดย จอห์น ดันฟี่ อดีตประธาน Shimano ออสเตรเลีย ซึ่งณตอนนั้น Shimano กำลังลุยตลาดในยุโรป โดยออกแบบมาสำหรับงานตกปลาคาร์ฟหรือปลาใน เพื่อความสะดวกในการปรับเซตเบรกล่วงหน้า เหมือนกับรอกเบทคาสติ้งทรงกลม ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ซึ่งได้รับคำสั่งซื้อนับพันรายการในช่วง 30 วันแรกของการจำหน่าย จากนั้นก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบและเทคโนโลยีใหม่ๆมากมาย ซึ่งมีมากมายหลากหลายรุ่นหลายซีรีส์ตามการใช้งานและเทคโนโลยี เช่น จากระดับเริ่มต้นอย่าง Shimano BaitRunner ST Shimano BaitRunner D Shimano Tanas BaitRunner ซีรีส์นี้สำหรับน้ำเค็มและงานหนัก Shimano BaitRunner CA4 Plus XTB เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเป็นต้น จากจุดเริ่มต้นของ Shimano ก็ได้ถูกนำไปใช้กับแบรนด์อื่นๆ เช่น Daiwa Okuma Penn และอีกหลายๆยี่ห้อ ซึ่งด้วยคุณสมบัติที่สะดวกสบาย มันจึงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ การใช้งานรอกเบทรันเนอร์คือรอกตกปลาประเภทหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการตกปลาคาร์ฟปลาใน และการตกปลารูปแบบอื่นๆ มีระบบ free spool ซึ่งจะช่วยให้สายออกจาก spool ได้อย่างอิสระเมื่อปลากินเหยื่อ โดยไม่จำเป็นต้องปรับเบรกหลักของรอกณเวลานั้น คุณสมบัตินี้ช่วยให้เมื่อปลากินเหยื่อและลากเหยื่อออกไปได้โดยไม่รู้สึกถึงแรงต้านของรอก ซึ่งช่วยให้ปลาระแวงน้อยลง โดยสามารถปรับความหนืดหรือแรงต้านจาก free spool ได้จากปุ่มปรับด้านท้ายหรือตูดรอก ซึ่งจะเหมือนรอกเบรกท้ายสมัยก่อน เมื่อปลากินก็จะหมุนรอกหนึ่งรอบ มันก็จะสับระบบจากโหมด free spool เข้าโหมดเบรกที่เราเซตไว้ล่วงหน้านั่นเอง ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการเซตเบรกขณะเล่นปลา นอกจากจะปรับเพิ่มหรือลดแรงเบรกลงขณะนั้น ซึ่งหากเป็นรอกสปินนิ่งปกติ ตีเหยื่อไปก็ต้องมาปรับเบรกให้ปลาลากสายออกได้ และเมื่อปลากิน set hook เสร็จก็ต้องมาปรับเบรกสู้ปลา ในขณะที่ยื้อเยื่อปลาอยู่ แต่หากเป็น baitrunner ปรับเบรกพร้อมใช้พร้อมสู้ปลาตามต้องการก่อนที่จะตีเหยื่อด้วยซ้ำเมื่อตีเหยื่อไปเสร็จแล้ว เราก็กดแป้น free spool ลงมา ให้อยู่ในโหมดของ free spool เมื่อปลาเข้ากินลากสายไป ก็หมุนรอกให้แป้นเบทรันเนอร์เด้งกลับก็อัดสู้ปลาได้เลยตามกำลังเบรกที่เราเซตไว้นั่นเองอันหนึ่งแป้นกดหรือสับการทำงานของระบบนั้น แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันนะครับ เช่นบางยี่ห้อสับขึ้นเพื่อเปิด free spool บางยี่ห้อก็สับลงหรือกดลงนะครับ ตัวปรับความหนืดตรงตัวรอกก็เช่นกัน บางรุ่นก็แบบหมุน บางรุ่นก็แบบบิด ตามการดีไซน์แบรนด์ใครแบรนด์มัน ขวัญใจชาวหน้าดิน รอกเบทรันเนอร์เป็นที่นิยมในหมู่นักตกปลาหน้าดิน เนื่องจากสามารถใช้งานได้หลากหลาย และใช้งานง่ายเมื่อตกปลาด้วยเหยื่อสดเหยื่อผสมต่างๆ เช่นปลาในกลุ่มปลาคาร์ปปลาใน หรือพวก catfish รวมไปถึงในสถานการณ์ที่ปลากินเหยื่อคามือ ก่อนที่นักตกปลาจะสามารถตอบสนองในการปรับเบรกได้ทัน ในบ้านเรานั้นความนิยมอาจจะน้อยเมื่อเทียบกับต่างประเทศ เนื่องด้วยราคาเมื่อก่อนนั้นมีค่าตัวที่ค่อนข้างสูง และนักตกปลาส่วนมากยังคงนิยมรอกสปินนิ่งหรือเบทคาสติ้งไปเลย แต่ในกลุ่มที่ชื่นชอบก็ต่างพากันหลงรักกับรอกชนิดนี้ ทั้งใช้ในการตกปลาบอ ตกปลาหมายธรรมชาติ และตกชายฝั่งทะเล ก็ถือเป็นอีกชนิดรอกที่มีความคลาสสิก และความทันสมัยในตัว แต่จะถูกใจหรือไม่ จะใช่หรือเปล่า ก็ต้องไปลองด้วยมือตัวเองนะครับ
ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ